สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมา reaction การเล่น Mortos โดยการเลี้ยง off โดยการทดลองเลี้ยง offlane ก็คือโอเมนทั้งเกม ไม่ไปเลี้ยงไฮยาเตะเลยแม้แต่นิดเดียว เอ๊ะเดี๋ยวอาจจะเลี้ยงนิดหนึ่ง มันอาจจะเกินไป แต่เกมนี้คือเน้นการกดดันเทนฝ่ายตรงข้ามเป็นหลัก ฝ่ายตรงข้ามมีตัว poke 3ตัวคืออลิสเอลซูแอนเนเต้ผมเลยหยิบมา มีตัว poke เยอะ passive ของ Mortos มันรีเลือดได้เรื่อยๆดังนั้นเอามารับ skill ฟรีๆได้ ถ้ามันโหลดช้าจังว่า โอเคมาแล้ว เราจะไม่ไปเลี้ยงฮายานะ เราจะไปเลี้ยง หม้อทอด และเกมนี้บอกเลยว่าเน็ตกระตุกสัตว์ มันจะมีช่วงหนึ่งช่วงกลางเกมอะเน็ตกระตุกมาก เดินมั่วๆ เรายืนรับอลิสกับอเน็ตได้สบายๆ เทนมาบนอเดนดอร์มันมีโทษอย่างนี้คือประหาร โอเมนจับขึงมันไว้ ไอ้เหี้ยท่าหนึ่งโอเมนโคตรไกลเหมือนแพทเก่าเลย ปานปานปานเอ็กซ์คิว แฟรี่เก็บได้ แอนเนตมาเก็บโอเมนไม่นะ เราจะแก้แค้นให้นาย เย็ดแม่เก็บไม่ได้ damage ไม่พอ เพราะมัน damage เบาเกินไป จังหวะนี้ก็ดูเชิงกันไป ผมขอเก็บฮิวก่อน แล้วก็เดินไปแก๊งต่อ เทนมันดันผมแต่ไม่เจ็บเท่าไหร่ ไปให้โอเมนปาเป็นคนเสียหายเวท เอ็กซ์คิวไม่ทัน หาเอ็กซ์คิวใส่มาคอสได้ ไปยัดอลิสอีกหนึ่งที มี red buff slow อยู่เข้าในป้อมเลยโอเมนเอ๋ย เราจะเลี้ยงนายให้ถึงที่สุด เทเขายังไม่มาดังนั้นเราเอาคีแทนโอเมนไปเลยเดี๋ยวโอเมนมันก็เกิดเอง ผมออกสามเหลี่ยมเลย เพราะฝั่งข้างซีซีไม่ได้หนาแล้วเราเข้าไปรับตีนบ่อย ไปรับสโลสโลเอ็นรอมาซ้อนดับเบิลสโลสโลโอ้ยแหลก นะคอสโดยเอเลนดอนไล่ยิง ซาร่าทำอะไรอะ ซาร่าออกได้ไหมออกได้ ก็ปฏิบัติการเลี้ยงโอเมนต่อ แล้วจะเลี้ยงโอเมนจนกว่ามันจะเกิด จังหวะนี้ก็ตีมังกรเล็ก บอดี้เทนเราขอแตะหน่อย แปะหนึ่ง โอเมนจับขึงมาหนึ่งขน เข้ามาในป้อมแล้วไง ปั่นจนตาย แปะไปหนึ่งที ขอแปะใบหน่อย คายาน่าจะเหงาพอตัว สามคนแย่งกันเวทปั๊บ เวทไม่เอามังเอาดาร์กต่อ โอเมนออกทารอนชิ้นแรก ปันปันปันไอเฮมันจะเข้ามาล้ามันคิดอะไรอยู่มันโคตรจนเลยน่ะ ออกกระลาชิ้นแรกด้วยแทนที่จะออกก่อไฟ บายไปหนึ่งที บายปันปัน เรียบร้อย ไม่นะนาคอสมันเก็บเมดเล่าตายซะด้วยการบ้ายของเรา โอเมนลาก่อนเราจะไปเลี้ยงไฮยาเตะสักครู่
The iron defense line has disappeared.
ผมโดนหวาดเอล
Send in the ballista.
สูเนื้อหนีทันที แต่ผมมันพวกใส่สุดกระโดดโป้งเขาให้
A red team tower has been destroyed.
ปันปันไอเฮียท่าสองโคตรเบา แม่งฟิกหนี ลบไอซีคิวกูด้วย
A red team tower has been destroyed.
แปะหนึ่งทีโคตรเบาเลย พลังแฝงเด้ง สวยไฮยาเตะไม่ต้องมีเราเลี้ยงหรอกชาตินี้ ขอแปะหน่อย แต่เน็ตมาจะต้องหนีก่อน แอนเน็ตโออาร์โกนี่มันโคตรแรง มันต่อได้เก่งมาก แต่ไม่ใช่กับมอทอส อาริทันเมสโอเมนได้หนักหน่วง สวัสดีขอแจ๊ะนึงหน่อยพ่อผมก็หาได้ก็เดินหนี อันเน็ตเกาะโคตรเยอะเลยท่าสองมันอะ วัดดีเพนเราจะมากดนายอีกครั้ง ปันปัน
Onslaught.
ท่าหนึ่งมอทอสให้โอเมนแล้วโอเมน
A red team
ไปตีต่อ มันเป็นอะไรที่อย่างกับธนูฟาร์มอะ เราจะหาเวทรัวๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูนะคอสทาเมจสายมอทอสนะ แปะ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  ก็เหมือนจะแรงแต่ว่าไม่เข้า เรนดอร์เทสตีอะไรตรงกลาง
Hold on to your
จะเตะยังเหงาเหมือนเดิมได้สกอร์แค่1เอง เยสุลาไป2ขอเก็บเลือดหน่อยจังหวะนี้ก็มาขอเงินจากคลิปเล็ก แล้วจังหวะนี้ผมหิวเกินไป จะกระโดดใส่เนเต้ซะหน่อยแต่ว่าแม่งโดนขัด โดนดับเบิลขัด โดนเทนขายแล้วก็โดนเอ็กคลิเบอร์แตก โยกที่ต่อมา แปะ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  แต่สิ่งนั้นเป็นผลมันโอเมนโลกสีของฉัน แล้วส่วนของตีออกมุลา ของค่อนข้างช้านะ โอเมนที่เราเลี้ยงมันได้ดาบเดมินิเชอร์แล้ว สภาพการเงินเป็นไงจังหวะนี้ โอเมนโดยอันดับ3อายาที่เหงาๆก็ยังรวยเลย ขณะที่เพนโดนกดอย่างหนักเงิน 3,000 เอง เรนดอร์ จัดการไอ้เต้านาคอส
Cannoneers have spawned.
จะเอาเลยเหรอให้เตะปะแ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 ปะ จังหวะบวกนี้โอเมนมันหนีผมอะ ก็ใจได้ทำไมต้องหนีเลือดเหลือแค่นั้น ผมแกะอลิสจะได้ เพนอึดเหลือเกิน แต่ผมยังยืนอยู่ แอนเน็ตตอดรัวสัตว์ แตกในที่สุด มันทิ้ง กันอะ
Team tower has been destroyed.
เน็ตมันมีตัดเลือดไหมไม่มี
A red team tower has been destroyed.
แครี่สายแยกกันที่แท้ทู
Has been defeated.
ฮายาเตะ เดี๋ยวส่งมันจะยิงให้ได้ไหมจังหวะนี้
Dark Slayer has been summoned.
เอสเคลียร์มา ผมไม่ออกกันเวทก่อนเลยจังหวะนี้ ส่วนผมจะออกอามูเลต จะได้รีเลือดได้เรื่อยๆเวลาไม่ได้ต่อสู้ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เน็ตผมกระตุกโคตรๆเลยต้องเดินออกมาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเผลอเดินเข้าป้อม แล้วก็เดินเข้าป้อมเขาโง่ๆ
A red team tower has been destroyed.
ทำอะไรไม่ได้เลยเน็ตกระตุกมาก ยืนสักครู่ เลือดกลับมาเต็ม ตรงนั้นไฟอะไรกัน เทนที่โดนกดดันไม่ออกล็อกชิวมันรับ damage ไม่เอาก่อไฟมาเกชิดหน่อยเหรอเพื่อน เองเป็น offlane นะ แต่ยังติดโดกแปะไม่เปลี่ยน หนีหนีหนี ขอหน่อยแจ๊ะหนึ่ง ยก จากถึงก็หนึ่งขนมันบักคำโอเมน ต่อไปก็ทอย ลบคิ้ว โอเมนถอยมาเร็ว ไปเตะตีป้อม
A red team tower has
มันก็ไประบำอะไรตรงนั้นน่ะ เก็บนาคอไปได้ด้วยอันติของตัวผมเอง
Hold on to your
ทอยังไม่ได้ไอเนเต้ตอนแรงมาก แค่มีอโกนี่ชิ้นเดียวมันก็แรงแล้วอะ มีอยู่ยุคหนึ่งตัวมันเคยโดนแบนออกจากเกมช่วงหนึ่งอะตัวมันโกงเกินไป 5-2 รวบทีแม่งตัวแตก
Holy
ส่วนจังหวะนี้ผมก็ห้าวไม่กลับบ้าน เอา หิวเจ้าเอลสุ โดน1-5ไปเน้นๆ
Holy splendor.
เอลสุยิงมา 1,600 เรียบร้อยโดนอลิสเก็บ แครี่ทั้งสองของผมจะดันป้อมต่อ ต่อไปก็เกาะสะท้อน โอ้โห แล้วรอสวนนาคอสเกือบตาย เก็บไปได้ทีมเราซาด้าบิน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 กันใส่ใครไม่เข้าเลย
Shut down. Shut down.
โดนกระสุนลากหูหงคมกระสุนพระราชทาน ทั้งอลิสทั้งแอนเนตสแปมเกาะกันรัว ผมเข้าไปรู้ไอ้สุไม่ได้ เข้าไปรู้จากนั้นมันก็สแปมเกาะ ตัวขโมยท้อมันเบาด้วย ช่วงเลทเกม แปะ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  นาขอทำอะไรวะ ไอ้ดันดอใส่รูนดูดเลือดเหรอวะ ดูดเลือดโคตรแรงเลย จังหวะนี้มันแยกดันข้างล่าง เลือด 16,000 กว่าแล้ว อันตีขัดเทนก่อนที่มันจะไถเรา เดินออกมาแล้วก็ตีมังนกต่อ ผมเป็นที่เราเลี้ยงกำลังทำอะไรอยู่ตีแดง
Dark Slayer has been summoned.
ทำซาต้า อยากยกใครสักคนมากตอนนี้ด้วยอันติ แต่ได้ช่วงนั้นจะเบาเอลสูนั่นแหละ โอ้นั่นโล่จากแอนเนตและเอล จากแอนเนตแล้วก็อลิส โคตรเยอะ เราจะไปเอาถึงที่ด้วย XQ เดี๋ยวเทมันดันเราต้องเดินอ้อมอีกทางหนึ่ง แต่ขอแจ๊ะหนึ่งหน่อยนะคอส
A red team tower has been destroyed.
แปะหนึ่ง อันตีสายเทนที่มีล็อกชิลตีไม่เข้าเลย ปันปันปัน ยก
Double kill.
ไอรันดอร์โคตรโหดจังหวะนี้ แต่โอเมนที่เราอุตส่าห์เลี้ยงมามันตายหาไปแล้ว เดี๋ยวจัดว่าสวยกับการเลี้ยง offlane ไม่ต้องเลี้ยง carry เดี๋ยว carry มันเกิดเอง ก็จบไปแล้วนะครับการ react Mortos ขอให้ลงเข้ามาดูกด sub กดไลค์ให้ผมหน่อย MVP ไปจังหวะนี้ assist 14 ของเกือบตันทำ damage ไป 23 รองจากซาตา เข้าไปปั่นก่อไฟโง่ๆเดี๋ยวก็ได้ damage เอง ไอเน็ต damage โคตรแรง อ่านจบแล้วนะครับ